ตัดอืม ขาดปุ๊ดไปเลยนะ นี่ ง่ายๆท่านผู้ชม นี่ นี่ นี่ท่านผู้ชม ถ้าหากว่าเอาใจพ่อบ้านนิดนึง ถ้าหากว่าผู้ที่ อยากตัดโท ที่ว่าแบบใช้เลื่อยแล้วมันมันมันขัดกับ กับกับอ่าไม้หรือว่าอย่างที่อย่างนะเอาสมัยเอาลวดนี่ ตัดได้ ลวดตัดได้สบายนี่ใช้อยู่สองอันนี้ นี่ใช้ลวดนี่แค่ลวด ลวดกับโพไปมีวิธีทำไปเบิ่งกันเลย โอเค อ่าสมมุติว่าโพเขาเป็นจังซี่เนาะ มันมีอ่า ไม้อย่างขั้นจังซี่ เดี๋ยวเขาสิตัดมันขัด เขาก็ใส่ลวดนี้ เขาก็ แปลงลวดนะเป็นอ่า มือจับ นะเขาก็สอดใส่ลงได้จังซี่ สอดใส่ลวดนี่นะ สอดใส่ลวด นะ นี่ตีนเหยียบไว้นี่นะ เหยียบไปลวดคัด เนาะ สมานี่เราก็ตัดลวดนี่ ใช้วิธีเลยเด้อเหยียบ เหยียบคักเหยียบลวดนี่นะ ตัด ตัดอืม ขาดปุ๊ดไปเลยนะ นี่ ง่ายๆท่านผู้ชม นี่ นี่ ขาดเรียบร้อย นี่ เด้ โอ้ง่าย นี่แหละ สบายแล้วแค่ลวดนี่แหละบ่ต้องจำเป็นต้องใช้อ่ะนะ เหล็กตัด เนาะ เออเอาจบคราวนี้นะ อย่าลืม กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องให้เด้อนี่แหละเอา น่าสิหาคลิปมาถ่ายลงใหม่